วิธีการคัดลอกลิงก์ของ ทวิตเตอร์นะคะ ไปค่ะ อันดับแรกเข้าตรง Twitter นะคะ จากนั้นเราก็เข้าตรง เรามาดูวิธีการคัดลอกลิงก์เขาคัดลอกกันยังไงนะคะ อยู่ตรงไหน ทำยังไงวิธีไหนป่ะ เข้าระบบเขาเรียบร้อย อันนี้คือระบบของ Twitter นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เข้าไปเมนูหลักเรานะคะหมายถึงโปรไฟล์เราค่ะ เข้าไปตรงหน้าโปรไฟล์เพื่อนสังเกตเห็นจุด3ปุ่มนะไหมคะ เพื่อนๆจิ้มเข้าไปตรงนั้นเลยนะคะ ตรงปุ่ม3ปุ่มนั่นนะคะ อันนี้คือ3ปุ่มนั่นนะคะ ด้านบนนะคะ จิ้มเข้าไปนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วไปคำว่าแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆกดไปคำว่าแบ่งปันค่ะ จากนั้นก็รอค่ะ มันประมวลผลเป็นนึงนะคะ มันจะขึ้นข้อความมาให้เราแชร์ไปตรงไหนนะคะ เราแชร์ไปตรงโพสต์ทวิตเตอร์นะคะ ถึงโพสต์นี่ไงคะลิงก์ของเรา เราทำแบบไหน เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกไปให้มันเป็นสีน้ำเงินหมดนั่นนะคะ แล้วคัดลอกนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาลิงก์นี้ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวตัวอย่างจะทำให้ดูนะคะ จะไปวางตรง Facebook นะคะ ว่าหน้าตามันจะขึ้นแบบไหน เพื่อนๆสามารถเอาไปวางตรงไหนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นลิงก์ให้คนอื่นติดตามเพื่อนๆเหมือน YouTube หรือพวกไอ เพื่อนอยากเอาไปวางตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ อันนี้จะ ไปทำตัวอย่างให้ดูว่าเวลาคัดลอกมาแล้วมันหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเข้าตัวอย่างนะคะ เข้าไปตรง หน้าโปรไฟล์เขาไอ้นั่นแป๊บหนึ่งนะคะ ลิงก์ก็คลิกวางเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเดี๋ยวเราต้องแชร์ก่อนนะคะ ถ้าแชร์มาก็จะเป็นขึ้นสีน้ำเงินให้นะคะ เดี๋ยว เรากดแชร์ไปให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ ตัวอย่างมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สักครู่ค่ะ โพสเสร็จนี้เห็นไหมคะไม่ขึ้นสีน้ำเงินเราสามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ โอเคนะคะไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย.